ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 10 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 5 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม 1 ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนเข้มแข็งอดทนนะคะ นิ่งๆเงียบๆ เจ็บก็ไม่บอก ทุกข์ก็ไม่บอก เครียดก็ไม่บอกนะคะ มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมใคร เป็นพลังงานของคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ทิฐิไม่ยอมแพ้ เจ็บขนาดไหนก็ไม่บอก เจ็บขนาดไหนก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ลึกๆในใจนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นว่าแข็งกระด้างหรือว่าโหดร้ายอะไร นอกจากจะเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ ก็อาจจะเป็นคนที่ดีมาดีกลับร้ายมาก็คือร้ายกลับเลยนั่นเองนะคะ แฟร์ๆเนาะ ได้มาแบบไหนก็คือตอบคืนกลับไปแบบนั้นนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่จะติดต่อมาหาคุณกันบ้างว่าเขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่จะติดต่อมาหาคุณหน่อย 10 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 7 ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ 5 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา น่าจะมีเรื่องมีความไม่เข้าใจต่อกันนะคะ คุณมี5ดาบก็เป็นการทะเลาะนะคะ อยากเอาชนะนะคะ ต้องเป็นคนเดียว ต้องเป็นที่1ส่วน5ไม้ก็เป็นการทะเลาะนะคะ ความไม่เข้าใจหาทางออกไม่ได้ ยังหาข้อยุติไม่ได้ แต่พลังงานของคนคนนี้ไม่ได้ใจแข็งเท่าของคุณนะคะ มีความอ่อนไหว มีความหวั่นไหว มีความฟุ้งซ่านนะคะ พยายามที่จะหาทางออก พยายามที่จะพูดจะคุยจะเคลียร์นะคะ เปิดใจคุยกัน มีปัญหาอะไรก็คือแก้ไขปัญหา อยากแก้ไขปัญหานะคะ อยากพูดคุย อยากเจรจามากๆ พลังงานของความไม่เข้าใจตอนนี้คุณเลือกที่จะเงียบ คุณเลือกที่จะนิ่งนะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาเหมือนกับมีความพยายามมากๆที่จะติดต่อมาที่จะพูดคุยนะคะ แก้ไขปัญหาเปิดใจนะคะ เรามาดูเหตุผลในการติดต่อมาของเขากันนะคะ ว่าเขาจะติดต่อมาเพื่ออะไรนะคะ เป็นพลังงานของคู่ที่มีการทะเลาะกันนะคะ มีความไม่เข้าใจกัน คุณเลือกที่จะเงียบ คุณเลือกที่จะนิ่ง แต่ว่าเขาเลือกที่จะพูดคุย เลือกที่จะง้อ เลือกที่จะปรับใจนะคะ เรามาดูกันว่าเขาติดต่อมา เขาจะติดต่อมาเพื่ออะไร หรือว่าจะพูดคุยอะไรอีกนะคะ คิดถึงนะคะเหงาเศร้าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็คือไม่มีความสุขเลยนะคะ การไม่เข้าใจกัน การปั้นปึ่งกัน การโกรธกันอยู่งอนกันอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่เขาไม่แฮปปี้เลยนั่นเองนะคะ แก้ไขปัญหานะคะ หาทางออกร่วมกันทำอะไรให้มันชัดเจนไม่คลุมเครือนะคะ จะไปในทิศทางไหนก็คือตัดสินใจมานั่นเองนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ มาง้อนะคะ มาพูดคุยมาคืนดีนะคะ เป็นไปได้ก็คืออยากทำความรักให้ดีขึ้นหรือว่ากลับมาพูดมาคุยมาคบกันเหมือนเดิมนั่นเอง พลังงานของเขานะคะทั้ง The Magician แล้วก็ Judgment เป็นคนที่เคลียร์ๆนะคะ ไม่ชอบอะไรที่อึมครึมและต้องคาดเดานั่นเองนะคะ เขาถึงอยากติดต่อมาหาคุณเพื่อพูดคุยเพื่อเคลียร์ใจเพื่อหาทางออกร่วมกันนะคะ อยากรู้ว่าคุณยังคงรักเขาไหมหรือว่าคุณไม่มีเขาในหัวใจแล้วนั่นเองนะคะ หกไม้นะคะพิชิตใจแก้ไขปัญหานะคะ พลังงานของคนคนนี้ยังคงจะตามตื้อคุณอยู่นะคะ หากว่าคุณหมดใจหรือว่าคุณไม่พูดไม่คุยคุณเลือกที่จะเงียบ เขาจะไม่เงียบแล้วนะคะ ในพลังงานของเขา เขาจะลุยแล้วเขาจะบุกแล้วนะคะสองถ้วยนะคะ พลังงานดีมากๆนะคะ ยังคงรักยังอยากเป็นคนรัก เพราะว่ายังคงรักอยู่นั่นเองถึงจะติดต่อกลับมา แม้ว่าคุณจะโกรธ คุณจะงอน คุณจะเงียบ เขาไม่สนใจแล้วนะคะ เขาจะเดินหน้าจีบคุณต่อ เขาจะเดินหน้าง้อคุณต่อนั่นเองนะคะ เขามีความเชื่อมั่น มีความเชื่อใจในตัวเองด้วยนะคะ ว่ายังไงคุณก็จะต้องยอมใจอ่อนให้กับเขา ให้กับความรักที่เขามีให้นะคะ คนที่จะติดต่อมาหาคุณก็คือคนที่มีปัญหามีประเด็นโกรธกันงอนกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ติดต่อมาเพื่อง้อนะคะ มาขอคืนดี มาปรับใจนะคะ มามอบความรักนะคะ มาปรับปรุงความรัก มาแก้ไขปัญหา สิ่งที่ไม่เข้าใจกัน สิ่งที่ทะเลาะกันก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ